สวัสดีครับ ปั๊มลมโซแม็ก by siriwat หนึ่งเก้าเจ็ดหก วันนี้จะพามาดูปั๊มลมแบรนด์ Central แบรนด์ในเครือ siriwat หนึ่งเก้าเจ็ดหก เป็นปั๊มลมระบบสายพานหรือลูกสูบทนทานใช้งานได้นาน ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือข้อมูลใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้คือปั๊มลมลูกสูบแบบใช้สายพานยี่ห้อ Central รุ่น ซี ที สองทับแปดสิบ มากับขนาดมอเตอร์ สอง แรงม้ากำลังมอเตอร์ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบ พร้อมกับขนาดถัง แปดสิบ ลิตร เจ้าตัวนี้สามารถผลิตลมได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลิตรต่อนาที แรงดันจะอยู่ที่ แปด บาร์ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ขนาดภายนอกความกว้างจะอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตร ความสูงจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ความยาวจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร และจะมีตัว pressure switch หรือระบบตัดต่อ ทำหน้าที่ตัดและต่อวงจรไฟฟ้าให้มอเตอร์ทำงานหรือหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อแรงดันในถังถึง แปด บาร์จะหยุดปั๊ม และจะเริ่มทำงานใหม่เมื่อแรงดันลดเหลือ หก บาร์ จุดเด่นของปั๊มลมลูกสูบแบบใช้สายพานคือ มีความทนทานที่สูง สามารถทำลมได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องกังวลในเรื่องของความร้อน แต่ต้องดูความเหมาะสมของแรงม้าและขนาดของถังลมให้เหมาะสมกับงาน เจ้าตัวนี้จะเหมาะในงานหลายแบบ เหมาะกับงานที่ต้องการลมอย่างต่อเนื่อง ใช้งานได้เรื่อยๆ เช่น งานอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ งานพ่นสีของชิ้นเล็ก งานเฟอร์นิเจอร์ สิ่งที่ควรรู้คือการดูแลรักษาปั๊มลมเบื้องต้นด้วยตนเอง การดูแลในส่วนของไส้กรองอากาศ ทำความสะอาดเป็นประจำทุกสัปดาห์หรือบ่อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับสภาพของหน้างาน กรณีเปลี่ยนไส้กรองจะทำก็ต่อเมื่อฉีกขาดหรือชำรุด ตรวจเช็คสายพาน เช็คจากความหย่อนของสายพานโดยใช้นิ้วกด ดูแลในส่วนของการถ่ายน้ำมันอยู่เสมอ ใช้น้ำมันให้ถูกประเภท และในส่วนระยะเวลาในการปั๊มลมตั้งแต่ ศูนย์ บาร์จนถึง แปด บาร์ จะใช้เวลา สี่ นาที สี่สิบสี่ วินาที และตั้งแต่ หก บาร์จนถึง แปด บาร์ ใช้เวลา หนึ่ง นาที สิบแปด วินาที และแน่นอนในส่วนของเรื่องการบำรุงรักษาไม่ต้องห่วงเลย เพราะทางปั๊มลมโซแม็ก by siriwat หนึ่งเก้าเจ็ดหก มีทีมช่างผู้ชำนาญงานประสบการณ์มากกว่า สี่สิบ ปี พร้อมให้บริการและมีอะไหล่รองรับทุกชิ้น ย้ำว่าทุกชิ้นพร้อมให้บริการครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาที่ช่องทางการติดต่อนี้ได้เลยครับ ทางเรามีฝ่ายขายพร้อมให้บริการ สำหรับวันนี้ทางปั๊มลมโซแม็กยักษ์เขียวล้อแดงแรงทุกบาร์ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ